อาจารย์ ทำอะไรเนี่ย
กูขัดพื้นอยู่เพื่อน แต่กูใช้น้ำยาทั่วไปแล้วแม่งขัดไม่ออกว่ะ
มึงก็เอานี่ไปใช้ดิเพื่อน
What is this? มึงตบกูทำไมเนี่ยเพื่อน กูว่าทำถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
มันใช้แบบนี้เพื่อน แค่นี้เองเพื่อน เอาไว้
ก็ไม่ต่างจากที่กูทำนี่เพื่อน เฮ้ยเพื่อน นี่มันน้ำยาอะไรวะ ขัดออกง่ายมากเลย
มันก็ต้องง่ายอยู่แล้วเพื่อน เพราะนี่คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ของ Beyond ใช้สำหรับขจัดคราบสกปรก คราบมัน คราบฝังลึก อย่างเช่นคราบที่เพื่อนกำลังขัดอยู่ก็ออกง่าย และยังสามารถทำความสะอาดกระจกเฟอร์นิเจอร์ รวมถึงเพื่อนจะเอาไปล้างรถก็ได้นะ น้ำยาตัวนี้แห้งไวมากเพื่อน คราบไหนก็เอาอยู่ และที่สำคัญปลอดภัยไม่มีสารเคมีด้วยเพื่อน ครบจบทุกปัญหาขจัดทุกคราบสกปรก ถ้าเพื่อนสนใจติดต่อที่เบอร์โทรนี้ได้เลยเพื่อน น้ำยาขจัดคราบอเนกประสงค์ Beyond
How to use this?
โอเคครับ